ปรากฏการณ์ในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของประชาชนเนี่ยนะครับ เดินทางไปประท้วงที่กระทรวงการคลัง แต่มันคือความรู้สึก ของคนจำนวนมากณขณะนี้ที่ไม่ได้รับเงินเยียวยาจำนวน 5,000 บาท โดยเกิดความขัดข้องและมีปัญหาอย่างชัดเจนของระบบ AI แม้ว่าทางกระทรวงการคลังไม่ว่าจะเป็นปลัดไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า AI ไม่ได้มั่ว AI ไม่ได้ผิดพลาด มันจะมีสักครั้งไหมครับ ที่ระดับปลัดระดับท่านผู้อำนวยการเนี่ย จะขออภัยขอโทษพี่น้องประชาชน มันก็เห็นทนโทษว่า ไปบอกว่าเขาเป็นเกษตรกรเขาก็ไม่ได้เป็นไปบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาเขาก็ไม่ได้เป็นไปบอกว่าเขาเป็นผู้ประกอบกิจการเขาก็ไม่ได้เป็น มันชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋ขนาดนี้ท่านเคยคิดจะขอโทษพี่น้องประชาชนสักนิดไหมครับ ผมเกริ่นแบบนี้ก่อนและอยากจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าการทำงานของสบครอบนี้ต้องแยกส่วนกันไม่ใช่ว่าจะหาเรื่องด่าแต่รัฐบาล กระทรวงสาธารณสุขสุดยอดมากคนไทยทั้งประเทศให้การยอมรับ พี่น้องคนไทยก็สุดยอดมากต่างประเทศให้การยอมรับที่เราให้ความร่วมมือพยายามอยู่บ้านให้ได้มากที่สุดและหมั่นล้างมือสวมหน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างทางกายภาพและ Social Distancing ของดีเราก็พูดถึงของไม่ดีเราก็ตำหนิให้หนักเพื่อนำไปสู่การปรับปรุง วันนี้มีผู้ติดเชื้อ34คนรักษาหาย177คนนะครับวันเดียวเนี่ย ติดเชื้อ34รักษาหาย177แต่มีผู้เสียชีวิต1คนก็เป็นพนักงานขับรถโดยสารตามที่เรานำเสนอไปเมื่อวานนี้ สถิติในประเทศไทยลดลงฮวบฮาบเลยนะครับตอนนี้เหลือคนที่นอนโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ 1,100 คนเท่านั้นและมันจะลดลงเหลือหลักร้อยภายในสัปดาห์นี้ จนรัฐบาลจนสบคเริ่มพูดถึงมาตรการว่าจะรีสตาร์ทจะเปิดห้างจะเปิดร้านอะไรต่างๆให้ประชาชนอยู่ได้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีแต่วันนี้มาพูดถึงกระทรวงการคลังไล่ตั้งแต่คุณอุตตมะ มาจนถึงปลัดกระทรวงการคลังคุณประสงค์ภูณธเนศหรือท่านผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง วันนี้ผิดพลาดอย่างมหันต์แล้วยังไม่ได้สตินะครับ ว่าจะกลับมา ทบทวนนับหนึ่งในการแก้ไขปัญหาเยียวยา 5,000 บาทอย่างไร นี่แค่เยียวยาประชาชนนะคุณผู้ชมทราบไหมฮะนี่แค่เยียวยาประชาชนนะครับยังไม่ถึงขั้นเยียวยาพวก SME พวกบริษัทห้างร้านต่างๆแว่วมาว่าตอนนี้นายก เหมือนกับไม่อยากจะใช้บริการข้าราชการละ เหมือนกับไปเรียกเอาบรรดา เอกชนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญมานั่งเป็นที่ปรึกษาละ แล้วก็ไปเอาสภาพัฒน์เนี่ยมาร่วมทำงานด้วยละ นี่แค่เยียวยาประชาชนนะแล้วเยียวยายังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ ผมไม่อยากจะพูดคำที่มันฟังแล้วท่านจะร้องไห้ท่านจะเสียใจนะครับ อันนี้แค่ก้าวแรกนะเยียวยาอาชีพอิสระเนี่ย แค่ก้าวแรกนะยังเหลือใครที่ยังไม่ได้ยังเหลือกลุ่มตกค้างยังเหลือประกันสังคมยังเหลือ อะไรอะเกษตรกรยังเหลือ SME ยังเหลือบริษัทธุรกิจเจ้าของกิจการต่างๆเงินกู้ซอฟต์โลนแบงก์ชาตินู่นนี่นั่น ยังไม่ได้ทำเลยนะครับเนี่ย อันนี้แค่อันแรกนะเรื่องแรกก็ยังไม่เสร็จเลย เรื่องแรกยังขนาดนี้ยังกองอยู่อีกตั้ง 5-6 เรื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับแล้วมันจะรอดเหรอ นี่แค่เรื่องแรก การจ่ายเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงตัวเลขและข้อมูลอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบทั้งหมดย้ำนะครับคุณผู้ชมครับนี่แค่เรื่องแรกนะ เยียวยาคนเป็นอาชีพอิสระนอกระบบประกันสังคมเนี่ย คนประกันสังคมมาตรา33ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกลูกไหน เกษตรกรล่าสุดเห็นข่าวคุณอุตมะบอกว่าก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปนิดหน่อยนะ เพราะกลุ่มนี้ยังไม่เสร็จเลยก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปนิดหน่อย มันกระทบหมดแล้วพวก SME พวกเจ้าของร้านเจ้าของบริษัท ซึ่งก็ได้รับผลกระทบกันหมดแหละครับ มันจะไม่วุ่นวายอีกหรืออย่างไร โอเคนะ ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูทีละสเต็ปอันนี้เกริ่นนำให้เห็นภาพทั้งหมดทั้งมวลก่อนแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตข้อมูลล่าสุดให้ได้ฟังกันด้วยนะครับวันนี้ขอเล่าด้วยภาพ เห็นภาพแบบนี้แล้วผมไม่รู้นะว่าบรรดาข้าราชการในกระทรวงการคลังเนี่ยรู้สึกยังไง คุณผู้ชมดูภาพแรกไปพร้อมๆกัน มีทั้งวินมอเตอร์ไซค์แม่ค้าแม่ขายขายอาหารขายเสื้อผ้าพี่น้องแท็กซี่จากชุดที่สวมใส่ ตำรวจที่มาดูเหตุการณ์ยังไม่กล้าเข้าไปจับเลยนะครับเพราะก็สงสารรปภ.ก็ไม่กล้าเข้าไปห้ามเพราะก็เป็นคนระดับเดียวกัน เป็นพี่น้องเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดเหมือนกันดูภาพนี้แล้วรู้สึกอะไร ซ้ายสุดใส่เสื้อขาว คือคุณประสงค์ภูลธเนศนั่นเป็นปลัดกระทรวงการคลัง ขวามือ คือคุณระวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังที่มาแถลงบ่อยๆเห็นภาพไหมครับคุณผู้ชมครับประชาชนบุกมาถึงกระทรวงการคลัง พอบุกมาถึงกระทรวงการคลังปุ๊บเนี่ย ผมก็ไม่อยากจะพูดคำนี้นะแต่ผมนั่งฟังไลฟ์สดเนี่ยมีตอนหนึ่งคุณประสงค์เนี่ยไปพูดว่าเงินเนี่ยไม่ใช่เงินของกระทรวงการคลัง แต่เป็นเงินของรัฐบาลที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พูดเนี่ยนะครับผมก็แสลงหูแล้ว มันไม่ใช่เงินรัฐบาลครับมันเป็นเงินของประชาชน เงินภาษีนี่แหละว่ากันง่ายๆ นะไม่ใช่เงินของรัฐบาลที่เอามาแจกประชาชน เงินภาษีของประชาชนที่ต้องจัดสรร ให้กับสังคมประชาชนและประเทศชาติเห็นภาพนี้รู้สึกยังไง ถ้าคนที่ไม่ได้ไปนั่งไม่ได้ไปคิดในหัวใจประชาชนเนี่ยนะครับก็คงคิดว่าชาวบ้านเอาภาระมาให้บอกว่ามาเนี่ยนะครับมันจะติดโควิดนู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพราะมารวมตัวกันเยอะๆไม่ต้องไปสอนชาวบ้านกันนะครับถ้าใครคิดแบบนี้เนี่ย เพราะชาวบ้านเนี่ยนะครับตอนนี้กลัวตายมากกว่ากลัวติดโควิดแล้วถึงบุกมาแบบนี้ นะถึงบุกมาแบบนี้ แล้วไปดูภาพถัดไป ไปดูเรื่อยๆเขาบุกมาแบบนี้เพราะเขากลัวตายนะครับคือเขาอยากได้เงินนะ อันนี้ขอยืมมาจากไม่ใช่ขอยืมนะให้เครดิตนะเอามาจากสำนักข่าว นี่ข่าวช่องวันเนี่ย เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาเอาภาพนี้มาเปิด พอให้ประชาชนออกไปแล้วปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชม ปิดรั้ว ล็อกรั้ว ล็อกรั้วไม่ให้ประชาชนมาแล้ว แล้วก็ประกาศเลยบอกว่าการอุทธรณ์กรณีมาตราเยียวยาเงิน 5,000 บาทรับอุทธรณ์ผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นไม่ต้องมา ที่กระทรวงการคลังไม่ให้มา ล็อกรั้วเลย นี่เขาเห็นประชาชนเป็นอะไรอ่ะ เขาเห็นประชาชนชาวบ้านเป็นอะไร ข้าราชการสำนักงานทุกที่มันก็เงินภาษีของประชาชนทั้งนั้น ปิดรั้ว ทำอย่างกับว่าชาวบ้านเนี่ยเป็นอะไร บอกให้เขากลับเขาก็เข้าใจคือเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนครับ เขามาขอความเป็นธรรมเขามาขอความช่วยเหลือเขาเป็นคนที่น่าสงสารเขาเป็นคนที่น่าเห็นอกเห็นใจ แต่นี่ให้เขาไปแล้วปิดรั้ว ทำอย่างกับเขาเป็นอะไรอ่ะเขาจะรู้สึกว่ายังไงอ่ะ ว่านี่เราออกไปนี่ปิดรั้วแล้ว รังเกียจเราขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นไหมฮะ คุณผู้ชม ผมว่าภาพปิดรั้วนี่มันสะเทือนใจ ที่ช่องวันเอามาออกเนี่ย ผมว่ามันสะเทือนใจ คุณผู้ชมลองนึกดูสิครับเราไปหาใครสักคนหนึ่งแล้วพอเขาให้เรากลับแล้วเขารีบปิดรั้วเลยอ่ะ เงินก็ไม่ได้รู้ครับเป็นคนจนเนี่ยมันลำบากผมก็เคยเป็นคนจนจนมากด้วยมาก่อน นะครับ มาดูอีกภาพหนึ่ง นี่ของมติชน ให้เห็นเลยว่าไม่ใช่ fake news ประสงค์พูนธเนศ เห็นไหมฮะ ผู้ไม่ผ่านเกณฑ์รับเงิน 5,000 ยื่นอุทธรณ์ออนไลน์เท่านั้นไม่ต้องมานะ เนี่ยไม่ต้องมาบอกไม่ต้องมาแล้วก็ปิดรั้วเลยแล้วก็ประชาชนก็ออกไป ผมไม่รู้ว่าคำพูดแต่ละคำเนี่ยมันไม่น่าฟังอ่ะ ผมรู้สึกได้ภาพแต่ละภาพที่มันสื่อออกมามันเหมือนกับทำให้ชาวบ้านประชาชนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเป็นภาระ บางคนเนี่ยพูดในเน็ตในโซเชียลซะด้วยซ้ำไป ทุกวันนี้ก็เริ่มรู้สึกตัวเองแล้วนะว่าเรานี่เหมือนขอทานหรือเปล่า เฮ้ยนี่เราไม่ได้มาขอทานนะนี่เรามาเรียกร้องสิทธิ์ของเรานะ แต่ทำไม เขาปฏิบัติกับเราแบบนี้ อย่าให้ผมพูดเลยนะครับ อย่าให้ผมพูดเยอะ นะแล้วท่านจะเสียใจ คุณผู้ชมเห็นภาพนี้ไหมครับถ้าข้าราชการที่มีหัวใจกับประชาชนนะผมเนี่ยนะสมมุติว่าผมเป็นสมมุตินะผมเป็นปลัดเนี่ย ผมจะพาพี่น้องเนี่ยไปนั่งที่เย็นๆที่สบายๆโล่งๆก่อน แล้วผมจะให้ข้าราชการจัดน้ำจัดท่ามาดูแลก่อน เอาให้เรียบร้อยแป๊บเดียวแล้วมาคุยกัน ขอดูแลก่อน เพราะชาวบ้านมาด้วยความลำบาก แต่ไม่มี นะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็น นะเนี่ย มาทั้งน้ำตาคุณผู้ชมดูสิครับ คุณผู้หญิงท่านนี้ให้สัมภาษณ์กับน่าจะเป็นข่าวช่อง8เธอบอกว่า นี่จะให้รอไปกรอกอุทธรณ์วันที่19อย่างเร็วนะ19เนี่ยยังมาบอกอีกนะว่าอาจจะมีอย่างช้าวันที่22ก็คือประมาณวันที่19ถึง22คุณผู้หญิงท่านนี้น่าจะประกอบอาชีพขายเสื้อผ้า ปาดน้ำตาออกจากแก้ม บอกว่านี่เขาจะให้เรารออีกเหรอ ที่มาวันนี้คือไม่มีแล้วไม่มีสักบาทแล้ว คือที่มาวันนี้คือไม่มีแล้วเข้าใจไหม คือ ผมก็ คือเข้าใจไหมครับที่เขามาวันนี้คือเขาไม่มีแล้ว ท่านเริ่มมาตรการนี้ตั้งแต่ตอนสิ้นเดือนมีนา นี่มันปาเข้าไปวันที่14 15แล้ว แล้วท่านบอกว่าเดี๋ยวจะอุทธรณ์วันที่19หรือ22แล้วจะได้เงินเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไอ้ที่มาวันนี้คือไม่มีแล้ว ที่มาวันนี้คือไม่มีแล้วไม่มีแล้ว อย่าให้เหลาเลยนะครับกระทรวงการคลังทำงานรอบนี้เนี่ย เปิดระบบมาบอกว่าเราจะให้คน3ล้านคนพูดเงื่อนไขไม่ชัดแหละไม่มีชัดผมยืนยันตรงนี้ว่าพูดไม่เคยชัด บอก4ข้อเท่านั้นแหละบอกอายุเกิน18สัญชาติไทยประกอบอาชีพอิสระได้รับผลกระทบโควิด -19 ท่านจำได้ไหม ท่านให้เหตุผลมา4ข้อ ว่าใครที่จะไปกรอกเนี่ยและไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ท่านพูดแค่นี้ คนก็แห่เข้าไปไปดูคำให้สัมภาษณ์ของคุณอุตมะเลยยังพูดตอนหนึ่งเลยว่าคนที่ทำอาชีพเกษตรกรหรืออาชีพอื่นที่มันเดี๋ยวเกษตรกรเดี๋ยวลูกจ้างเนี่ยก็กรอกไปก่อนก็กรอกไปก่อนแล้วเดี๋ยวระบบจะคัดแยกเอง นั่นคือดอกแรก พอคนเฮลโลเข้ามาจนถึงณขณะนี้27ล้านคน คนเฮลโลเข้ามา27ล้านคน ทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นไปหมด บอกว่างั้นเพิ่มจาก3ไปอีก6ล้านเป็น9ล้านคน พอเพิ่มเป็น9ล้านคน ตอนแรกบอกว่าจะเพิ่มให้อีก3เดือน เป็นเงิน 30,000 บาท แถลงวันหนึ่งพออีกวันหนึ่งบอกว่าอ๋อเดี๋ยวขอดูก่อนนะยังไม่เพิ่มหรอก3เดือนเป็น6เดือน รอดูสถานการณ์ไปก่อนเอ้า หลังจากนั้นพอคนลงทะเบียนเยอะๆมาขู่ประชาชนบอกว่าใครลงข้อมูลไม่จริง รัฐสามารถยึดเงินดำเนินคดีอาญาดำเนินคดีแพ่งได้ แล้วท้ายสุดเริ่มจ่ายเงิน8 9 10ไปจ่ายให้ใครก็ไม่รู้บอกว่าเงินเนี่ยเหมือนเงินหลังตู้เย็นจะเอาเงินไปทำนมทำหน้าอกทำดั้งอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไปไล่จับชาวบ้านไล่แจ้งจับชาวบ้าน5คน หลังจากนั้นจ่ายเงินวันที่8ที่9ที่10ก็คือพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยดูผมยุคลน่ะจำแม่นทุกอย่างอ่ะ8 9 10จนถึงวันศุกร์ วันที่11วันเสาร์วันที่12วันอาทิตย์11 12ไล่ส่ง SMS ตัดสิทธิ์พี่น้องประชาชน โดยบอกว่าเขาเป็นเกษตรกรโดยบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาโดยบอกว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการ ที่ผมไล่เลียงมาทั้งหมดเนี่ย ประชาชนโดนดอกแรกโดนซ้ำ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 จนมาเจอ SMS เนี่ย AI เนี่ย11 12 เมษายนเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลามมาจนถึงเมื่อวานนี้วันจันทร์และวันนี้ด้วย ประชาชนก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมั่วไปหมดแล้ว คุณไม่ได้สับสนไม่ได้กลับไปกลับมาแค่ครั้งแรกไงครับ นี่มัน 5-6 ครั้งเข้าไปแล้ว ในรอบสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่จ่ายเงินเนี่ยก็คือวันที่8ประชาชนเขาเลยขาดความเชื่อมั่นลุงตู่ถ้าดูอยู่เนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ลุงตู่ประชุมสบคบอกเลยนะครับว่าข้าราชการทำงานเนี่ยให้ไปอ่านคอมเมนต์ของพี่น้องประชาชนในโซเชียลด้วยว่าเขารู้สึกอย่างไร พอมาเจออาชีพประหลาดเนี่ยไปบอกว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ทั้งๆที่เขาไม่ได้เป็นแล้วไปตัดสิทธิ์เขาด้วยไงเรื่องของเรื่องอ่ะ คือคุณต้องนึกสิครับคุณประสงค์คุณ ชื่ออะไรเนี่ยคุณลวรณเนี่ยด้วยความเคารพนะครับท่านต้องนึกสิครับ จู่ๆท่านส่งระบบไปบอกเขาว่าคุณโดนตัดสิทธิ์เพราะคุณเป็นเกษตรกร คุณต่อยเขาสองหมัดเลยนะครับ หมัดแรกเนี่ยคุณต่อยขวาบอกว่าเขาไม่ได้ตังค์ หมัดที่สองคุณต่อยซ้ายบอกว่าเขาทำอาชีพบ้าอะไรก็ไม่รู้ คุณตบหน้าเขาสองทีเลยนะครับ SMS นั่นน่ะ คุณเข้าใจคนที่เขารอไหม ที่เขาไปวันนี้ที่เขาบอกว่าเขาไม่มีกินแล้วหมดแล้วตังค์หมดแล้ว แล้วเขารอว่าเขาจะได้ 5,000 เนี่ยสัก3 เดือน จู่ๆส่ง SMS ไปบอกว่าไม่ได้แล้วตบหน้าแถมอีก2 ครั้ง ว่าไม่ได้แล้วก็เป็นอาชีพอะไรก็ไม่รู้ ใครมันจะไปรับได้ครับเอาผมถามจริงๆอ่ะ เขาไม่ได้มีเงินเดือนหลายหมื่นเป็นแสนมีสวัสดิการนู่นนี่นั่นเงินเข้าตรงเวลาแบบพวกท่านไงครับ เขาไม่มี เนี่ยผมเอาเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็มาสะท้อนให้กับพี่น้องประชาชนให้ลุงตู่ให้นายกให้สบคได้รับทราบ ว่าเปลี่ยนไหม เอาใหม่ไหม อย่างนี้มันจะไปกันใหญ่นะครับ เพราะอะไร เพราะท่านบอกว่าคุณผู้ชมผมให้ข้อมูลอัปเดตนี่เป็นข้อมูลเมื่อวานนี้นะ คุณลวรณบอกว่าท้ายสุดมีคนมาลงทะเบียนเนี่ย27 ล้านคนนะครับ27 ล้านคน ก็ประมาณ1 ใน 3ของประเทศเยอะไหมล่ะ ประเทศไทยมีประมาณ67 ล้านคนนะประมาณ1 ใน 3ของประเทศ ที่มาลงทะเบียนรอบนี้เยอะไหมล่ะ นะ ระบบตอนนี้ตรวจได้แล้ว 7,990,000 คน ตรวจแล้วนะตรวจสอบแล้ว ไม่ผ่านเท่าไหร่รู้ไหมครับ4,700,000ไม่ผ่าน4,700,000เกือบ4,800,000ตรวจไปประมาณ 30% ฟังผมดีๆนะคิดเลขเร็วๆเอาคร่าวๆตรวจ 30% ไม่ผ่าน4,700,000ถ้าตรวจครบ 100% ก็เอา 4,400,000 4.7 เนี่ยคูณ3ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ใครเร็วๆเนี่ย4 3 12จะมีคนไม่ผ่านเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะครับ จะมีคนไม่ผ่านเนี่ยเป็นครึ่งแน่ๆโทษใครล่ะครับไปสร้างความหวัง เขียนเงื่อนไข3 4 5 ข้อนิดเดียวคนก็อยากได้เพราะลำบากจริงไปเอาบอกไล่ตัดคนนั้นนี้คนนั้นทิ้งคนนี้ทิ้งคนนี้ทิ้งแล้วระบบการจ่ายเงินก็ไม่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้ว่าคนที่ได้กับคนที่ไม่ได้เนี่ย มันสวนทางกันหรือเปล่า ตรวจแล้ว 7,990,000 คนแล้วบอกว่าภายในสัปดาห์นี้จะตรวจให้เสร็จ27ล้านคน ทำได้จริงเหรอ ลงสมัครตั้งแต่วันที่31มีนาหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดหรือวันที่1เมษาเนี่ย15วันท่านตรวจได้14วันท่านตรวจได้ 7,990,000 คน แล้วท่านมาบอกเองนะ เดี๋ยวเราจะจำคำพูดนี้ไว้ท่านบอกว่า ภายในสัปดาห์นี้จะตรวจให้ครบ27ล้านคน14วันท่านตรวจได้7ล้าน9แล้วอาทิตย์เดียวท่านจะตรวจที่เหลืออีกประมาณ20ล้านได้ครบและน่าเชื่อถือได้ยังไง คืออย่าพูดไปเรื่อยนะครับตอนนี้เนี่ยมันไปกันใหญ่แล้วนะครับ คืออย่าพูดให้มันจบๆไปให้ประชาชนเขากลับออกจากกระทรวงการคลังนะครับ14วันย้ำท่านตรวจได้ 7,990,000 คน เหลืออีก7วันข้างหน้าเนี่ยท่านบอกว่าท่านจะตรวจอีกเกือบ20ล้านนี่ให้เสร็จ เพื่อวันที่19จะเปิดให้อุทธรณ์แต่ถ้าไม่ทันก็บอกว่าจะเป็นวันที่22และอุทธรณ์หลังจากนั้นชาวบ้านถามว่าแล้วจะได้ตังค์เมื่อไหร่ จะให้รอไปถึงไหนก็บอกอยู่แมปเนี่ยว่าวันนี้ตังค์มันหมดแล้ว มันไม่มีแล้ว เงินน่ะมีหรือเปล่าเอาก็ต้องถามตรงๆเงินน่ะยังมีอยู่หรือเปล่า เอาไปกองอยู่ตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนจะเป็นจะตายเนี่ย นะครับ นี่คือข้อเท็จจริง บอกว่าจะจ่ายทั้งหมดกี่ล้านคนคุณผู้ชมครับ9ล้าน9ล้านคูณ 15,000 ลองใครมีตัวเลขเร็วๆเนี่ยผมจำได้ว่าผมเคยคิดไว้แล้วประมาณ130,000 140,000 ล้านบาท ประมาณ 130,000 ถึง 140,000 ล้านบาท ตอนนี้จ่ายไปได้ล้านกว่าคน นะครับคิดเป็นประมาณ 10% นิดๆน่ะ งบยังเหลืออีกประมาณ 8-90% เนี่ยยังไม่ได้จ่ายเลย แล้วก็วุ่นวายกันอยู่แบบเนี้ย เห็นยังคุณผู้ชม วันที่19วันนี้มีรายการข่าวช่องหนึ่งถามชาวบ้านว่า กระทรวงการคลังบอกว่าใจเย็นๆสิ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนใหม่ไงวันที่19ไง19 เมษายนเข้าใจยัง ประชาชนตอบกลับมาเลยแล้วจะมั่นใจได้ยังไงเอาอะไรรับประกันว่าเขาจะได้ตังค์ทั้งที่เขาก็มาแสดงตัว นะเขามาแสดงตัวให้ดูถึงกระทรวงการคลัง ว่าเขาเป็นคนจนประกอบอาชีพนี้จริงให้ดูรูปได้เลยว่าเขาไม่ใช่เกษตรกรเขาเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้า เขาต้องได้ใช่ไหม เขารับผลกระทบเขาต้องได้ใช่ไหม แล้วถ้าเข้าสู่ระบบ AI อะไรนั่นอีกวันที่19แล้วเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะได้ตังค์ วันนี้ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาแหละครับ กราบแล้วครับ ลุงตู่กราบนะครับสบค เอาเรื่องนี้ไปจัดการเร่งด่วนให้หน่อยนะครับเพราะอะไร เพราะตอนนี้โควิดมันเริ่มลดลงแล้วสถิติโควิดอะนะให้คุณหมอเขาจัดการไปตามกระบวนการแค่กาดอย่าตกทรงมันได้แล้ว เขาเรียกว่ารถมันสตาร์ทติดแล้วนะมันรันไปได้ด้วยตัวเองแล้ว รถตรงนั้น ไม่ใช่รถอ่ะก็ยังเข้มข้นอยู่นะ หันมาดูตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ หันมาดูตรงนี้คืออย่าหาว่าผมสอนนะ ผมก็เด็กตั้งเยอะ สบคตอนแถลง 11 โมงบ่ายโมงเนี่ย รีบแถลงตัวเลขให้จบ ถ้าตัวเลขมันยังทรงนี้นะมันดีแบบนี้รีบแถลงให้จบ นะแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ไปทำงานแล้วรีบแถลงเรื่องนี้ต่อเลย แถลงต่อเลยแถลงยาวๆอ่ะ แถลงแบบให้ความสำคัญเลย นะเพราะตอนนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญมาก ไหว้นะครับผมว่าถ้าปล่อยให้กระทรวงการคลัง โดยปลัดหรือคุณรวรนหรือคุณอุตมะมันอาจจะใหญ่เกินความสามารถเขาแล้วอ่ะ ไม่ได้ว่าเขานะแต่บอกว่ามัน big size อ่ะเราก็ต้องยอมรับถูกไหมฮะคนตั้ง27 ล้านคนน่ะ อาจจะเกินมือเข้าไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้สบคไปจัดการด่วนหน่อยได้ไหม นะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ